ค่ะสวัสดีค่ะเจ้าสาวนะคะ ชื่อเอ็มค่ะ
ครับอ่าเจ้าบ่าวชื่อเภ้าครับ
ก็วันนี้เรามาดูแพ็กเก็จงานแต่งงานของเราที่ Finale Wedding Studio ค่ะ
ครับก็พอดีที่มาในวันนี้ก็พอดีว่าเรามีมีมีโครงการจะแต่งงานกันในในปลายปีนี้แล้วก็พอดีว่าเห็นว่าร้านนี้นี้ประทับใจเจ้าสาวมากผมก็ต้องตามใจเจ้าสาวไว้ก่อนนะครับ
พอดีเห็นสื่อเห็นชุดสวยค่ะ จากสื่อนิตยสารแมกกาซีนต่างๆค่ะ ชุดแต่งงานสวยมาก แล้วก็เข้ามาก็ประทับใจพี่เจ้าหน้าที่ทุกคนให้การต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ
ครับแล้วก็มีแพ็กเกจซึ่งสามารถจะ เราสามารถจะเลือกได้ตามสไตล์ที่เราต้องการนะครับ
ค่ะเลือกได้หลาก
ก็ประทับใจมากครับ
อืมสามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้หลายๆอย่างอะค่ะ แล้วก็ทุกอย่างมีตามทุกอย่างที่เราต้องการในนี้อะค่ะ
ครับเราก็เลยวันนี้เลยตัดสินใจมาปุ๊บก็ตัดสินใจเลยครับไม่ยากมากครับ
ครบทุกอย่างได้ครบแล้วค่ะลง
แค่ว่าเราชอบเราก็ตัดสินใจเลยครับ
<laughs> โอเคค่ะ อืม อือฮึ